เมื่อผู้หญิงรุกก่อนนะผู้ชายคิดยังไงนะเหรอเอาจริง ๆ แล้วนะครับถ้าผู้หญิงรุกก่อนนะแต่รุกเป็นนะผู้ชายจะชอบมาก สมมุติว่าเดินเดินมาแล้วแบบมีในงานมีผู้หญิงมาส่งสายตาให้อะไรให้ หรือแบบเดินเข้ามาถามอะไรเรานู่นนี่นั่นคุย make friend เนี่ยวันนั้นนี่เขาเรียกว่า made my day เลยนะครับคือจะรู้สึกว่ากูหล่อมากเลยวันนี้ ดังนั้นนะครับมันเป็นความรู้สึกพิเศษมากนะถ้าเกิดว่าคุณสามารถจะรุกก่อนเข้าไปได้ แต่ไม่ใช่ไปเจอหน้าเขาแล้วก็ อะไรอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รุกนะครับ มันมีวิธีเข้า คือไปดึงในสถานการณ์อะไรรอบๆมา แล้วก็เหมือนกับว่าถามเขาเลยก็ได้ อะไรแบบนี้ ถามว่าผู้ชายรู้ไหม ก็อาจจะมีแบบสะกิดใจนิดๆว่าทำไมทั้งห้องมาคุยกับกูก่อนวะหรือว่าแต่มันจะมีความหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะ แต่รับประกันว่าอีโก้ขึ้นนะครับ แล้วก็สมมุติในงานนั้นมีอยู่ 10-20 คนนะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาคุยนะเขาจะเล็งคุณเป็นพิเศษเลยใช่ไหมทำให้เป็น รุกให้เป็นเสน่ห์มันจะมาจากตรงนี้เนี่ยแหละ อย่าไปคิดว่าแบบอุ้ยรุกก่อนง่ายไม่ได้เกี่ยวเลยเป็นนอนนะเขาเมื่อไหร่อ่ะถือว่าง่าย แต่ถ้าเกิดคุยก่อนนะไม่มีใครเขานับ อยากทำเป็นเหรอลองเรียนคอร์สผมชื่อคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible ดูหนึ่งรอบรับประกัน เดี๋ยวคุณจะมีมุกงี้เต็มเป็นร้อยๆมุกเลย แล้วก็พอไปหยอดใส่ใครรับประกันเขาก็จะหลงเสน่ห์คุณ